สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TEE Cycling นะครับวันนี้เราก็จะออกกำลังกายกันอีกเช้า วันหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ออกมาเช้าเกินวันนี้ เราก็มาลัดเลาะกันที่กำแพงแสนนะครับวันนี้ เป็นซอยนะครับ ซอยเลี่ยงทางใหญ่นะครับ เป็นถนนตัดผ่าน เข้ามาตามซอยนี้ เรื่องรถก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับผมตอนนี้
A few moments later.
ครับ เดี๋ยวใกล้ถึงร้านกาแฟแล้วครับผม ก็จะไปรวมกลุ่มกันตรงนั้นนะฮะ วันนี้มีใครออกมาปั่นกันบ้างหรือเปล่าครับผม ช่วยคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับว่าไปปั่นกันที่ไหนมาบ้าง เดี๋ยวเจอกันที่ร้านกาแฟเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านกาแฟแล้วครับผม
ขึ้นเสาไอ้นี่ยังไงกล้ากลับอ่ะ กล้าขึ้นไหม คนได้ มันห่างกันไม่กี่เมตรเองแถวนั้นอ่ะ
ผม คุยเชียวทุกคนในกลุ่มครับตอนนี้ เจ้าไม่บอกว่าตามพี่ไป นี่เป็นที่ของเด็กน้อยครับ
ที่ผมบอกแล้วโว้ย
บรรยากาศครับ
เยี่ยมาสี่ห้าคนแม่งจะเต็มร้านเลย นั่งไม่มีโต๊ะ ไม่ได้ที่เลยนั่งเลย แค่ตัวอย่างเดียวพี่
นะ
แดกให้กาแฟมา
ตอนนี้ก็มาถึง บ้านสะพังแล้วครับ พี่ต้องการเท่าไหร่แล้ว ประมาณนี้นะ